คำเตือน วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หากดูควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mick Magic Thai นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น จี ที เอ Vice City อี พี ที่
ผมขอ
ห้า อนุญาตดูก่อน เมื่อผมทำตัว E กันดีกว่าก็สำหรับผู้ที่ ดูผมมานะถึงจุดจุดนี้แล้วก็จะ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าดูตามผมไปเนี่ยยังไงก็ชนะนะครับ ไม่สิ เขาเรียกว่ายังไงก็เล่นจบดาว เอ่อหนึ่งดาวนี้น่าจะหายง่ายอยู่นะครับ เพราะตำรวจ โอเค ก็ทำภารกิจแล้วมันก็หายเองนะครับ มันเป็นสิ่งที่วิเศษนะครับ บอกแล้ว เออ cutscene ทำไมไม่มีให้ข้ามวะ เฮ้ย ข้ามเร็วๆจากข้ามเออโอเคนะครับ ก็ให้เรานั้น เออเดี๋ยวกันนะครับ แป๊บนะครับ สักครู่สักครู่ โอเค ให้เราไปเออเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เท่ากับดาวหายเช่นกันนะครับ ภารกิจนี้ก่อนที่จะทำก็เช่นเคยนะครับ เตรียมแค่ปืนอย่างเดียวนะครับ เตรียมแค่ปืนกับความไวนะครับสองอย่างนะครับ สมองนี้ไม่ต้องเตรียมก็ได้นะครับ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมไม่มีอยู่แล้วนะครับโอเค แล้วก็มาเข้าร้านเสื้อผ้ากันก่อนนะครับ ก็ให้เราปลอมตัวไปเป็นเอ่อใครก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสวัสดีครับคุณตำรวจ นี่คุณถึงจำผมไม่ได้เลยเหรอสงสัยผม โอเคครับ ก็ได้อยู่นะ ให้เรายิงไอ้คนที่มีลูกศรนะครับ ให้เรายิงคนนั่นแหละนะ โอ้
ตรงนี้ให้เดินผ่านไปอีกฝั่งเลยนะครับ
ก็ ตรงสีเขียวนะครับ ก็ให้ออกจากกล้องวงจรปิดนะครับ ก็คือให้เดินไปนั่นแหละนะครับ โอเคเลือดเราเต็มแล้วนะครับ ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ไม่จำเป็นเลย ครับ เตรียมนะครับ เราก็เดินมาใกล้ๆมันนะครับ เดินมาใกล้ๆ ใกล้กว่านี้นะครับ ใกล้กว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวกันนะ ผมใช้มินิกันเหมือนเดิมเหมือนดีแหละผมว่า เดี๋ยวกันนะ ป้ามเรียบร้อยครับ mission passed นะครับฮ่าฮ่านี่แหละครับคือความเกรียนของ minigun ฮ่าฮ่าเป็นไง เป็นไงฮ่าฮ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แค่ขับรถกลับบ้านเฮ้ยสุดยอดนะครับเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราก็แค่ถือ minigun แล้วก็เล็งไปที่รถนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีน้ำไปได้นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็กดกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไม่เพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาผมลง จี ที เอ ท่านผู้ชมจะได้ไปพร้อมผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ